วันนี้อากาศแดดออกวันแรกนะคะ เราพาหมาน้อยออกเดินเล่นนะคะ พาหมาน้อยออกเดินเล่นนะ
เมื่อกี้เขาเขาอันนั้นเขาเข้าไปในหมวกน่ะ
อะไร
เขาหาอันนั้นน่ะหาจุ๊บจุ๊บ
จึ๊บจึ๊บ
เขาก็เข้าไปในหมวก
พี่ผักเบ้งนะคะพี่ผักบุ้ง ไป
หนาว
หนาวนะคะ
หนาวแต่เจ็บอก
หนาวแดดออก พากันไปเดินเดินไปวัวนะคะไปหาพี่มีบุญด้วย นะคะ อากาศดีวันนี้นะคะวันแรกเลยแหละที่มีแดด นะคะ พาสาวน้อยออกมาเดินเล่นนะคะ อีแม่ก็ได้ออกมา รับลมนะคะรับอากาศ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะคะเอมี่วาเลนติน่า ได้ออกมาเดินเล่นนะคะ บรรยากาศ ฤดูหนาว หนาวจริงๆนะคะสองสาว เดินนำหน้านะคะไปวัวกันนะคะกำลังจะไปวัวนะคะ ไปดูพี่มีบุญนะคะ เราเดินเอา
Aber
เราเห็นหนูหนูยักษ์หรือเปล่าคะ
eine ist
หนูหนูหนูมันกินอยู่
Früher, wo man die, ähm, den Schwanz nach Ahaus gebracht hat, äh, da hat man
เรา ซูมไปแล้วนะ มัน
Geld bekommen.
มันกินอะไรไม่รู้นะ
Der sieht wie ein Pferd.
ให้อาหาร วัวนะคะ นู่น พี่แซมก็อะไรหรอ มีบุญ พี่มีบุญนะ อ้วน passen Hund Hund ist komm อ้วน
Sitz. Sitz. Bleib.
พี่มีบุญนะคะโตเป็นสาวแล้ว พี่แสบไรฟ์อันเดอร์หุ่นมา
Bleib. Bleib.
อันนี้แดดออกนะคะโอ้ยดีใจมากๆแดดออก
Bleib.
อามีพี่มีบุญนะคะอามีบุญเยอะมาม่า lange nicht gesehen ne พี่มีบุญ
Bleib.
อันเดอร์ is come.